สวัสดีครับ อ่าวันนี้วันนี้อากาศดีครับมาปลูก มาปลูกอีกวันหนึ่ง วันนี้วันที่ยี่สิบเก้ามิถุนา อ่ายี่สิบเก้ามิถุนาสองห้าหกหกนะครับ วันนี้อากาศดีแดดแรงทั้งวันเลย อ่ามาดูกันครับวันนี้ปลูกได้ทั้งแถวนะครับปลูกได้ตลอดแถวเลย เลยเสร็จช้าหน่อย อ่าต้นที่หนึ่ง เป็นตะเคียนนะครับต้นที่หนึ่ง ต้นที่สองก็ตะเคียน ต้นที่สามกันเกลา ไม่รู้จะรอดหรือเปล่าเนี่ย ต้นที่สี่มหาด ต้นที่สี่สาทรสาทร ต้นที่ห้ากระพี้ ต้นที่หกไม้แดง ต้นที่เจ็ดมหาด ต้นที่แปดไม้แดง ต้นที่เก้าไม้สัก ต้นที่สิบกระพี้ สิบเอ็ดพยุง อ่าแถวนี้ได้สิบเอ็ดต้นนะครับ อ่า ไม้ป่าแถวที่สี่ได้สิบเอ็ดต้นนะครับ โอเค สิบเอ็ดต้น รวมกับสี่สิบเอ็ด เอ้ยรวมกับเท่าไหร่สี่สิบสี่เหรอ แล้วผมจะรวมจำนวนจำนวนไว้ว่ารวมเบ็ดเสร็จแล้วเท่าไหร่ แต่สรุปว่าวันนี้ได้สิบเอ็ดต้นนะครับ อ่าโอเค เดี๋ยวว่าพรุ่งนี้เจอกันครับผม อ่าลาไปก่อนครับ โชคดีมีชัยคนรักสีเขียวหัวใจเดียวกันนะครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ